มาค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้มีตัวเลขมาฝากพี่ต้อนน้องอีกแล้วนะคะ สำหรับมื้อนี้วันหยัง วันนี้วันที่ 12 สิงหาคมค่ะพี่น้อง สำหรับในมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันหยุดเนาะพี่น้องเนาะ ก็หยุดยาวมาตั้งแต่วันเสาร์พู้นละค่ะพี่น้อง หยุดยาวมาทั้งหมด 4 วันเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งว่ากันว่าหลากหลายอาชีพนะคะ ก็ได้มีการหยุดยาววันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ แล้วสำหรับในมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะ ว่ากันว่าถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนมากแล้วนะคะ ลูกๆก็สิพาคุณแม่ไปเที่ยวหั้นเที่ยวนี่ บางครอบครัวก็สิพาแม่ไปเข้าเบิ่งโรงหนังจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ ในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง แอดมินก็ได้ไปเบิ่งหนังคือกันนะคะ อยู่นี่ล่ะสารคามเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ได้เห็นลูกๆนะคะ พาคุณแม่ไปเบิ่งหนังกันหลายต่อหลายคนนะคะ สำหรับภาพยนตร์คายอ้อค่ะพี่น้อง โอ้โห เรียกได้ว่าไม่ธรรมดา ถึงแม้ว่าสิผ่านมาหลายอาทิตย์แล้วค่ะพี่น้อง แต่สำหรับกระแสความปังนะคะ ก็ยังคงมีมาแรงอย่างต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะ ต้องยอมรับเลยนะคะว่าสำหรับในตอนนี้ผ่านไปแล้ว 80 ล้านนะคะ ต่อไปคือ 100 ล้านนะคะ สิเป็นไปได้หรือว่าสิเป็นไปบ่ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ FC แฟนคลับแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับในมื้อนี้แอดมินกะนี่ล่ะได้เห็นบรรยากาศนะคะ ครอบครัวแต่ละครอบครัวกะถือว่าอบอุ่นน่ารักมากๆเนาะพี่น้องเนาะ แล้วมาเบิ่งในฝั่งของครอบครัวอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้อง ในมื้อนี้ไปเฮ็ดอีหยังแหน่ ตื่นเช้าขึ้นมาค่ะพี่น้องนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาอุ๋งอิ๋งกะแต่งชุดในชุดสีขาวนะคะ ผ้าซิ่นค่ะพี่น้อง ผ้าถุงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ไปวัดนะคะ ไปวัดเพื่อที่จะไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญเนื่องในวันแม่แห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ เอิ้นว่าสำหรับครอบครัวนี้ค่ะพี่น้อง หลายๆคนก็สิมักเอิ้นว่าเป็นครอบครัวนักบุญอีหลีนะคะ ไม่ว่าจะแบบเทศกาลนะคะ เทศกาลไหนๆก็ตาม สำหรับครอบครัวนี้นี่แบบมักแบ่งปัน มักทำบุญอยู่ตลอดนะคะ สำหรับมื้อนี้เป็นวันแม่นะคะ นี่แหละครอบครัวอุ๋งอิ๋งก็เลยได้มีการไปทำบุญนะคะ ไปทำบุญเนื่องในวันแม่เนาะพี่น้องเนาะ อยู่ที่วัดบ้านหนองคูนี่แหละค่ะพี่น้อง แล้วนี่ล่ะ สิมีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ สิมีอยู่ช่วงหนึ่งที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง น้องได้มีการเอิ้นว่าเป็นการถวายเงินให้กับหลวงพ่อค่ะพี่น้อง แล้วในฝั่งของทางด้านหลวงพ่อได้มีการอวยพรให้กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะคะ แล้วแอดมินได้เข้าไปเบิ่งในคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง ปรากฏว่า FC แฟนคลับมีความคิดเห็นเหมือนกัน คือว่ามีความคิดเห็นที่แบบเป็นเสียงเดียวกัน อีหยังวะตินะคะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปนี้จักหน่อยซะก่อนนะคะ แล้วสิมาเว้ารายละเอียดให้ FC แฟนคลับได้ฟังทีหลัง แล้วไปเบิ่งคลิปนี้กัน
ขอนิมนต์พระสงฆ์จงรับ รับแล้ว
สาธุ ขอให้ถูกลอตเตอรี่
เพื่อประโยชน์
30 ล้าน
เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ
นั่นแหละค่ะพี่น้อง เป็นจั่งใดนะคะ เชื่อว่า FC แฟนคลับหลายท่านหลายคนต่างก็คิดเห็นเหมือนกัน มื้อนี้วันที่ 12 สิงหาคมค่ะพี่น้อง 12 13 14 15 16 เหลือเวลาอีกประมาณ 4 วันเท่านั้นก็จะถึงวันที่ 16 แล้ว ซึ่งคันบอกว่าวันที่ 16 หลายๆ คนก็สินึกถึงตัวเลขทันทีเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่เลยค่ะพี่น้อง ถ้านึกถึงตัวเลข FC แฟนคลับหลายคนก็สิมักนึกถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับทางด้านหลวงพ่อได้มีการอวยพรให้กับอุ๋งอิ๋งแบบนี้ FC แฟนคลับคิดเห็นว่าอย่างไรเนาะพี่น้อง หลายคนก็บอกว่า นี่ล่ะ โอ้ หลวงพ่ออวยพรให้ขนาดนี้แล้ว อนุโมทนาสาธุบุญ หลายๆ คนว่าจั่งซี้ละ หลายคนพากันสาธุเอาค่ะพี่น้อง เนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละค่ะพี่น้อง สำหรับอุ๋งอิ๋งนะคะ หลังจากที่ได้มีการถวายนะคะ ถวายเงินให้กับหลวงพ่อเนาะพี่น้องเนาะ แอดมินก็บ่ทราบจำนวนเงินค่ะพี่น้องว่าเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ในฝั่งของหลวงพ่อนะคะ เพิ่นกะ พอเพิ่นได้รับเงินจากอุ๋งอิ๋งแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ได้มีการอวยพรไปนะคะว่าขอให้ได้คืนไป 30 ล้าน เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่าขอให้ได้คืนไป 30 ล้าน นี่แหละค่ะพี่น้อง หม่องที่บอกว่า 30 ล้านนี่ล่ะ FC แฟนคลับหลายคนพากันแห่โฟกัสเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนพากันบอกว่าบ่แม่น 3003 สิมาบ่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วนี่ล่ะในวันที่ 16 ที่จะถึงนี้นะคะ 3003 FC แฟนคลับหลายคนจดไว้เด้อค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเกี่ยวข้องกับอุ๋งอิ๋งเด้นะคะ เพราะว่าหลวงพ่อได้มีการอวยพรให้กับอุ๋งอิ๋งจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะ เอากะนี่ล่ะ ปังๆ หมานๆ กันสู่ผู้สู่คน ในมื้อนี้อุ๋งอิ๋งนี่ล่ะได้ไปทำบุญ รวมถึงแบบได้คำอวยพรจากหลวงพ่อนำเนาะพี่น้องเนาะ เอากะสาธุบุญไปกับน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะ เอาได้แล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะ น้องนี่ล่ะได้มีการไปทำบุญเสร็จสรรพเรียบร้อยเบิดแล้วค่ะพี่น้อง หลังจากที่ทำบุญเสร็จกะกลับบ้านนะคะ น้องก็ได้มีการกลับบ้านเพื่อที่จะไปเตรียมตัว เตรียมตัวเพื่อหยังนะคะ สำหรับในรอบบ่ายในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง รอบบ่ายนะคะ อุ๋งอิ๋งกับครอบครัวกะสิมีการเดินทางนะคะ เดินทางไปบิ๊กซีศรีสะเกษค่ะพี่น้อง ไปเพื่ออะไร ว่ากันว่าอุ๋งอิ๋งได้มีการเหมารอบหนังค่ะพี่น้อง เหมือนจะเป็นในช่วงบ่าย ได้มีการเหมารอบหนังหนึ่งรอบ ให้ชาวจังหวัดศรีสะเกษได้เบิ่งฟรีกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นจั่งใดหมู่เจ้าว่านะคะ เรียกได้ว่า FC แฟนคลับนะคะ ชาวจังหวัดศรีสะเกษนี่สิพลาดได้จั่งใดก็พากันแห่เข้าไปเบิ่งกันหลายเอาโลดละ ในมื้อนี้บิ๊กซีแตกค่ะพี่น้อง ห้างแตกเนาะพี่น้องเนาะ เอากะนี่ล่ะ อุ๋งอิ๋ง โอ้โห ในมื้อนี้คือแบบทำบุญรัวๆ เลย น้องชอบแบ่งปันจริงๆ นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับ สิ่งที่น้องเฮ็ดไป บ่ว่าสิเป็นการแบ่งปัน การบริจาค การทำบุญอะไรก็ตามที่น้องได้ทำมา แต่ละเทื่อแต่ละเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แหละนะคะ จะส่งผลให้น้องแบบเจริญไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ เจริญไปหน้านะคะ เอานี่กะสุดยอดวันเถาะ หลายคนบอกว่าอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นนางฟ้าเดินดินเนาะพี่น้องเนาะ เอานี่แหละค่ะพี่น้อง กะสุดยอดนะคะ ถือว่าสุดยอดเนาะพี่น้อง แล้วกะอย่างที่แอดมินได้บอกไปเมื่อข้างต้นค่ะพี่น้อง อย่าลืมนะคะ สำหรับคำอวยพรของหลวงพ่อเนาะพี่น้องเนาะ 30 ล้าน เอาคันบอกว่า 30 ล้านนี่หลายคนก็นึกถึงอย่างเดียวค่ะ คือ 3003 เท่านั้นละตัวเนาะพี่น้องเนาะ เอากะปังๆ หมานๆ นะคะ สำหรับคนที่นี่ละได้เข้ามาเบิ่งในคลิปนี้ แล้วก็เชื่อว่าถ้า FC แฟนคลับบ่แชร์ออกไป คนอื่นก็จะไม่รู้ด้วยเด้ คุณต้องแชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อให้คนอื่นได้เห็นได้ดูด้วย ก็คือแบบแบ่งปันค่ะพี่น้อง เป็นการแบ่งปัน อุ๋งอิ๋งน้องก็มักแบ่งปัน FC แฟนคลับก็ต้องแบ่งปันให้คนอื่นได้เบิ่งได้เห็นนำเนาะพี่น้อง เอากะแบ่งปันกันไปวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่า FC แฟนคลับหลายคนอาจจะพิจารณาเป็นตัวเลขอื่นก็เป็นไปได้ 30 ล้านนี่หลายคนอาจจะตีเป็นเลขอื่นจั่งซี้แหม อันนี้ก็แล้วแต่สิพิจารณาวันเถาะ แล้วก็มื้อนี้วันที่ 12 ซึ่งตรงกับวันอังคาร มื้ออื่นวันที่ 13 สิงหาคม ซึ่งตรงกับวันพุธค่ะพี่น้อง คันบอกว่าวันพุธนี่หลายคนมักสิไปเที่ยวทางลาวนะคะ บ่แน่ บ่แน่อาจสิมาก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับ 3003 เนาะพี่น้องเนาะ เอากะปังๆ หมานๆ ซื้อแล้วกลับพร้อมเด้อค่ะพี่น้องนะคะ ซื้อเลขบ่กลับนี่ก็จั่งใดอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เอากันแล้วนะคะพี่น้อง กะปังๆ หมานๆ กันสู่ผู้สู่คนนะคะ แอดมินกะนี่ล่ะนะคะ มื้อวานนี้ได้มีการนำเสนอข่าวไปนะคะ สำหรับธนบัตรใบร้อยอุ๋งอิ๋ง ปรากฏว่าให้โชค FC แฟนคลับเต็มๆ ค่ะพี่น้อง หลายคนกะได้กับอุ๋งอิ๋งหลายอยู่นะคะ บางคนก็บอกว่านี่ล่ะสิมีการโอนมาลัยไปให้น้องเนาะพี่น้องเนาะ เอาผู้ใดที่ว่าได้โชคได้ลาภจากอุ๋งอิ๋งกะอย่าลืมโอนมาลัยไปให้อุ๋งอิ๋งนำเนาะพี่น้องเนาะ เอานั่นแหละค่ะพี่น้องนะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ขอสวัสดีค่ะ